สวัสดีค่ะ มาค่ะ Love Skin คือเซรั่มที่นะคะ ลดสิว ลดฝ้านะคะ ใครได้ใช้ต้องติดใจ เมื่อคืนนี้สามีทักว่าหน้าทำไมเราดูเด็กขึ้น <laughs> อ่ะ ใช้ไปสองขวดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำนะคะ คือหนึ่งสลิง แบบนี้นะคะ สามแห้งก็คือหนึ่งสลิงก็คือหนึ่งแห้งนะคะ นวดไปบริเวณที่เป็นฝ้า พี่จะเป็นบริเวณนี้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องนวดตรงนี้เยอะๆ ข้างในนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสมุนไพรหรือพืชนะ สิบสองชนิด แต่บอกตามตรงว่าจำไม่ได้เลยสักชนิดนะคะ ไม่สนใจว่าจะใส่อะไรบ้าง <laughs> สนใจแต่ว่ามันดีจริงไหมนะคะ เพราะบริษัทการันตีว่า สิวหายฝ้าจาง การันตีสามขวด ถ้าไม่หายคืนเงินจัดไปค่ะ อันนี้ขวดที่สองแล้วนะคะ รู้สึกหน้าตัวเองเหมือนกันว่าดีขึ้นเนาะ หนึ่งแห้ง จัดไปจ้า Love Skin ค่ะ เห็นไหมคะ Love Skin เข้ากับชุดดิฉันเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แต่พี่ถือโอกาสนวดหน้าไปในตัวด้วยนะคะ ไหนๆมันก็เปียกแล้วเนาะ นวดหน้าไปในตัวเลย ไปร้านนวดไม่ได้เราก็นวดเองนะคะ นวดเองได้นะคะ ตรงตีนกงตีนกาก็ให้มันจางลงนะคะเออ เห็นไหม โควิดมาไม่ได้มีผลค่ะ ถ้าเราทำเองได้ อีกหนึ่งสลิงนะคะ อีกหนึ่งสลิง ถ้าเราใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็น พี่สองขวดนะคะ นี่ยังไม่หมดสองขวดนะ เห็นผลแล้วนะคะ ว่าหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นเลยค่ะ จากว่าเริ่มจางลงแล้วนะคะ ไม่ได้เงินคืนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เงินคืน พี่ไม่อยากได้เงินคืน อ่า เห็นไหม แค่นี้จริงๆนะคะ แล้วคุณก็จะไปทา เอ่อ เดย์ อะไรนะ เดย์ไนท์อะไรของคุณก็ไปว่าไป แล้วก็ทาครีมกันแดดนะคะ โอเคไหม เนี่ย หนึ่งแห้งแล้วนะคะ หนึ่งแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยกับ Love Skin ท้าให้ดูใช้ให้เห็นผลลัพธ์คาตานะคะ ดีจริงค่ะ ไปแล้วค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาท